สำหรับหูฟัง Baseus Bass BP วัน NC นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นหูฟังที่เป็นแบบ In-ear ครับ ก็คือสามารถใส่ไปได้แบบกระชับหูเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัดเสียงรบกวนได้ดีครับ นี่ครับก็คือหูฟังที่เราใส่ได้แบบกระชับนะครับ แล้วก็สามารถตัดเสียงรบกวนได้ ซึ่งปกติเนี่ยการตัดเสียงรบกวนเนี่ยมันจะต้องเป็นการ ปรับแต่งในตัวหูฟังหรือว่าใช้แอปพลิเคชันบนมือถือนะครับ ซึ่งสามารถเชื่อมต่อกันผ่านบลูทูธได้เลยนะครับ
ครับ มันจะมีให้เชื่อมตรงนี้นะฮะกดโอเคไป
ถามว่าทำไมใช้หูฟังแล้วจะต้องมีการต่อแอปพลิเคชัน ตอนนี้ก็คือว่าสามารถที่จะอัปเกรดเฟิร์มแวร์ได้ครับ พอเราเริ่มเชื่อมต่อเนี่ย แล้วเราเชื่อมต่อผ่านบลูทูธใช่ไหมครับ แล้วเราก็เชื่อมต่อจากแอปเนี่ย เราก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยจริงๆเนี่ย แต่ถามว่าถ้าจะเชื่อมกับแอปเนี่ย มันก็สามารถที่จะเลือกการตัดเสียงรบกวนต่างๆ หรือว่าปรับพวก Equalizer ต่างๆ หรือว่าปรับพวกเมนูฟีเจอร์ต่างๆ
นี่คือหน้าตาหูฟังซึ่งสามารถตัดเสียงรบกวนได้ลบสี่สาม ดี บี นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะใส่ได้สบายหูมีจุกให้เปลี่ยนนะฮะ แล้วก็รองรับการใช้งานได้สูงสุด สี่สิบเอ็ด ชั่วโมง ถ้าเกิดว่าไม่ได้เปิด เอ เอ็น ซี นะครับ ถ้าเกิดว่าเปิด เอ เอ็น ซี เนี่ยก็ได้ สามสิบสาม ชั่วโมงพร้อมเคสชาร์จนะฮะ คุยเสียงคมชัดเพราะว่ามี สี่ ไมค์ แล้วก็มี อี เอ็น ซี สามารถตัดเสียงรบกวนทำให้การพูดคุยการสนทนาฝั่งตรงข้ามได้ยินชัดเจนครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ Baseus Bass BP วัน NC ครับ ซึ่งเป็นหูฟังไร้สายรองรับ เอ เอ็น ซี หลักร้อย